โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์ก่อตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ตั้งอยู่เลขที่ สิบ หมู่ สิบสอง ตำบลนาเชือก อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต ยี่สิบหก มีเนื้อที่ทั้งหมด เก้าสิบเก้า ไร่ สองงาน สามสิบเอ็ด ตารางวา ผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายเกษมชัยรัตน์ โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ เปิดทำการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่หก โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีนักเรียนทั้งสิ้น สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน มีบุคลากรทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน มีอาคารเรียนทั้งหมด สี่ หลัง จำนวน ห้าสิบหก ห้องเรียน อาคารอเนกประสงค์ ห้า หลัง สำหรับจัดกิจกรรมต่างๆ อีกทั้งโรงเรียนได้พัฒนาสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ โดยมีแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน จำนวน หกสิบสอง แห่ง กระจายอยู่ตามอาคารและบริเวณโรงเรียน อาทิเช่น ห้องสมุด ห้อง ที เค ปาร์ค ห้องปฏิบัติการทางคณิตศาสตร์ ห้องปฏิบัติการอย.น้อย เรือนสุขภาพ ธนาคารโรงเรียน ห้องจริยธรรม ห้องปฏิบัติการภาษาไทย ห้องปฏิบัติการทางภาษา ลานภาษา ห้องดนตรี นาฏศิลป์ ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องคหกรรม โรงเกษตร นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้พัฒนาห้องเรียนคุณภาพในทุกกลุ่มสาระ โดยในห้องเรียนประกอบไปด้วย โปรเจคเตอร์ กระดานไวท์บอร์ด คอมพิวเตอร์ และกระดานอัจฉริยะ พร้อมทั้งเชื่อมต่อระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ให้ใช้งานได้ตลอดเวลา การบริหารการจัดการศึกษาของท่านผู้อำนวยการเกษมชัยรัตน์ ได้บริหารภายใต้นโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และกระทรวงศึกษาธิการ ในการบริหารงาน ใช้เทคนิคการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม ด้วยความร่วมมือจากองค์กรหลักของโรงเรียน คือ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สมาคมผู้ปกครอง กองทุนแนะแนว เครือข่ายผู้ปกครอง มูลนิธิศิษย์เก่า และครูเครือข่าย ภายใต้โครงสร้างการบริหารงาน แบ่งออกเป็น สี่ กลุ่ม ดังนี้ หนึ่ง กลุ่มบริหารวิชาการ นางสิริพรพิมลทีพ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ สอง กลุ่มบริหารบุคคล นายโกศินทร์โคสุมาศ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารบุคคล สาม กลุ่มบริหารทั่วไป นายบัณฑิตฤทธิ์ศรี รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป สี่ กลุ่มบริหารงบประมาณ นางนุจรินทร์สัตย์สุขยิ่ง รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณ นอกจากการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมแล้ว ยังบริหารจัดการแบบกระจายอำนาจ ไปยังหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ทั้ง แปด กลุ่มสาระ หัวหน้ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และหัวหน้าระดับชั้นทั้ง หก ระดับ รวมทั้งได้รับความร่วมมือจากคณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนทุกคน ในการบริหารงาน ได้ใช้เทคนิคการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม และการกระจายอำนาจ โดยดำเนินการดังนี้ หนึ่ง จัดประชุมหัวหน้ากลุ่มสาระทั้ง แปด กลุ่มสาระ หัวหน้ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และหัวหน้าระดับชั้นทั้ง หก ระดับ สอง จัดตารางประชุมครูในกลุ่มสาระทั้ง แปด กลุ่มสาระ เพื่อเป็นการทราบข้อมูลในเชิงลึก เพื่อนำมาใช้ในการแก้ปัญหาและพัฒนา สาม จัดประชุมครูและบุคลากรในโรงเรียน เป็นประจำทุกเดือน เดือนละหนึ่งครั้ง สี่ จัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และองค์กรอื่นของโรงเรียน ตามวาระและโอกาสที่องค์กรเหล่านั้นมีส่วนร่วมกับโรงเรียน อย่างน้อยภาคเรียนละสองครั้ง ห้า จัดประชุมสมาชิกสมาคมผู้ปกครอง ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง หก จัดประชุมผู้ปกครองในชั้นเรียน ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง เจ็ด จัดประชุมปรึกษาหารือกับผู้ปกครอง ตามที่กรณีโรงเรียนนัดหมาย เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนานักเรียน การดำเนินการบริหารในทุกส่วน อยู่ภายใต้วงจรการบริหารแบบ พี ดี ซี เอ คือ มีการวางแผน จากนั้นจึงดำเนินการตามแผน มีการกำกับติดตาม ตรวจสอบทบทวนการดำเนินงาน รวมทั้งนำผลที่เกิดจากการดำเนินงาน มาปรับปรุงในส่วนที่บกพร่อง และพัฒนาในส่วนที่ดำเนินการแล้วได้ผลดี โดยดำเนินการอย่างต่อเนื่อง และเป็นระบบ การจัดการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยห้าสิบห้า ได้จัดการศึกษาโดยคำนึงถึงผลที่เกิดกับนักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน โดยการสร้างบรรยากาศทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน พร้อมทั้งซ่อมแซม ปรับปรุงอาคารเรียน ห้องเรียน และการจัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน ให้สวยงาม สะอาด และปลอดภัย การจัดการเรียนการสอน ยึดหลักผู้เรียนมีความสำคัญที่สุด มีการจัดกระบวนการการเรียนรู้ ที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้เรียนรู้ตามธรรมชาติ และเต็มศักยภาพ คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้
ตรึงตรานาเชือกแห่งนี้เหมือนมีมนต์
ได้อย่างเต็มศักยภาพ นอกจากการเรียนการสอนตามปกติแล้ว
หากใครได้ยนแล้วคงสุขใจไฟฝันหา
โรงเรียนยังได้จัดกิจกรรมต่างๆเพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุน
ร่มเย็นดังแดนสวรรค์
ให้นักเรียนเป็นผู้มีความรู้
ดังมีแสงจันทร์นวลผ่อง
ความสามารถ และเป็นคนดีของสังคม
ปลาบูเนื้อหวานกุ้งกามกามอร่อย
ดังนี้ การออกเยี่ยมบ้านนักเรียน
ที่อ่างห้อยคอไหลเป็นฝอยฟอง
ของครูที่ปรึกษา และจัดประชุมเครือข่ายผู้ปกครอง
นาเชือกแหล่งทองของชาวประชา
เพื่อเป็นการร่วมมือกันระหว่างบ้าน และโรงเรียนในการกำกับติดตามช่วยเหลือนักเรียน มีคณะกรรมการส่งเสริมวินัยและแก้ไขพฤติกรรมนักเรียน
จำนั้นจา
เป็นคณะทำงาน
เหมันได้ทัศนานกโผบินมาเป็นหมื่นแสน
ในการแก้ปัญหาด้านพฤติกรรมของนักเรียน ในกลุ่มที่มีปัญหาและความเสี่ยง
โยกย้ายจากแดนไซบีเรีย
การจัดกิจกรรมไหว้ครู
คลุกเคล้าคลอเคลียรายล้อม
เพื่อระลึกถึงพระคุณของครู กิจกรรมต่อต้านสารเสพติดในสถานศึกษา เพื่อให้นักเรียนเห็นอันตราย
เชิญมาดู
และโทษของสิ่งเสพติด การเข้าค่ายคุณธรรม
ทูลกระหม่อม
เพื่อขัดเกลาจิตใจและฝึกปฏิบัติตน
ต่างยินยอมว่ามีแหล่งนี้แห่ง
กิจกรรมส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปะพื้นบ้าน วงปูแป้งโปงลาง
เปลี่ยวใจเชิญไปที่นั่น
กิจกรรมส่งเสริมศิลปะดนตรี
นาเชือกเรานี
โดย้วงโยธวาทิต
มีมิตรไมตรีเชิญแม่ผ่องพันเที่ยวให้สุขใจไม่ต้องไว้วัน
กิจกรรมส่งเสริมด้านนาฏศิลป์ ศิลปะการแสดง
ขอให้สุขสันต์เชิญชวนกันมา
กิจกรรมค่ายวิชาการ แปด กลุ่มสาระ เพื่อให้นักเรียนได้เลือกเรียนรู้ในสิ่งที่ตนเองสนใจ กิจกรรมถนนคนเดิน
ขอขานไข
เนื่องในวันภาษาไทย
แม้ใครได้ไปดังว่า
กิจกรรมวันสุนทรภู่
พวกเราต้อนรับการมาด้วยจิตไมตรีที่เปี่ยมอุรา
เพื่อระลึกถึงกวีเอกของไทย กิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์
น้ำใสใจถึงตักกศิลา
เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์
ทัศนานา
กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยโครงงานวิทยาศาสตร์ กิจกรรมการสื่อสารภาษาต่างประเทศ จากครูต่างชาติ เพื่อแลกเปลี่ยนภาษาและเผยแพร่วัฒนธรรม กิจกรรมภาษาจีน เพื่อการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศภาษาที่สอง กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ เพื่อระลึกถึงพระคุณแม่ และแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที กิจกรรมสภานักเรียน เพื่อปลูกฝังประชาธิปไตยให้แก่เยาวชน
ต่างยินยอมว่ามีแหล่งนี้แห่งเดียว
กิจกรรมส่งเสริมความสามารถด้านกีฬา
เพลินอุราจริง
กิจกรรมอย.น้อย เพื่อส่งเสริมสุขอนามัย กิจกรรมนวดแผนไทย เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ ด้านสุขอาชีพจากวิทยากรท้องถิ่น
สุขสันต์เชิญ
กิจกรรมบูรณาการเรียนรู้ โดยเน้นวิถีชีวิตชุมชนพอเพียง กิจกรรมการพัฒนาทักษะการปฏิบัติงานของนักเรียน เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน กิจกรรมส่งเสริมการใช้ ไอ ซี ที ในการเรียนรู้
น้ำใส
กิจกรรมส่งเสริมการคิดแก้ปัญหาด้วยกิจกรรมหุ่นยนต์ กิจกรรมส่งเสริมกระบวนการคิด โดยใช้โครงงานคณิตศาสตร์ กิจกรรมค่ายคณิตศาสตร์ เพื่อส่งเสริมศักยภาพด้านคณิตศาสตร์ กิจกรรมสวนสนาม เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ กิจกรรมรักษาดินแดน เพื่อปลูกฝังความรักชาติ ศาสน์กษัตริย์ กิจกรรมค่ายสานฝันฉันพี่น้อง เพื่อเปิดโอกาสให้รุ่นพี่รุ่นน้อง ได้ปรึกษา แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ในการสอบ และเลือกศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย นอกจากการพัฒนาผู้เรียนแล้ว โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์ ยังมุ่งเน้นพัฒนาบุคลากร ให้มีความรู้ความสามารถ โดยมีการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อพัฒนาบุคลากร ให้มีความพร้อมในทุกๆด้าน ดังนี้ การอบรมสัมมนาทางวิชาการเรื่อง ทักษะสำหรับอนาคต การอบรมเชิงปฏิบัติการ การผลิตสื่อมัลติมีเดีย การประชุมทางการศึกษา เพื่อพัฒนาวิชาชีพครู เอดูก้า สองพันสิบสอง ณ เมืองทองธานี การประชุมเพื่อประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา การศึกษาดูงานและทัศนศึกษานอกสถานที่ จากผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ ทำให้โรงเรียน บุคลากร และนักเรียน ได้รับรางวัลต่างๆมากมาย ดังนี้ ชนะเลิศ โรงเรียนต้นแบบสภานักเรียน ระดับประเทศ ผ่านการประเมิน พัฒนาเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนต้นแบบการใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง จังหวัดมหาสารคาม ดำเนินการเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เฝ้าระวัง และแก้ปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาดีเด่น ชนะเลิศชมรม To be Number One ประเภทสถานศึกษา มัธยมศึกษาจังหวัดมหาสารคาม ชนะเลิศ Best Practice โรงเรียนรักการอ่าน เขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบหก ชนะเลิศกิจกรรมการอ่าน ม หนึ่ง ถึง ม สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ชนะเลิศ โครงงานคณิตศาสตร์ ม หนึ่ง ถึง ม สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ชนะเลิศ โครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลอง ม หนึ่ง ถึง ม สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ชนะเลิศ โครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลอง ม สี่ ถึง ม หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ชนะเลิศ ผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ ม สี่ ถึง ม หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ชนะเลิศ โครงงานสุขศึกษาและพละศึกษา ม หนึ่ง ถึง ม สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ หกสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ชนะเลิศ โครงงานสุขศึกษาและพละศึกษา ม สี่ ถึง ม หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ หกสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ชนะเลิศ กิจกรรม เขียนภาพไทยสีเอกรงค์ ม หนึ่ง ถึง ม สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันวาดภาพลายเส้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ชนะเลิศ กิจกรรมขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทชาย ม หนึ่ง ถึง ม สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ชนะเลิศ กิจกรรมขับร้องเพลงไทยสากล ประเภทหญิง ม หนึ่ง ถึง ม สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ชนะเลิศ การแข่งขันหุ่นยนต์อัตโนมัติ ม สี่ ถึง ม หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ชนะเลิศ การแข่งขันหุ่นยนต์ผสม ม สี่ ถึง ม หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ชนะเลิศ การแข่งขันโครงงานอาชีพ ม หนึ่ง ถึง ม สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ชนะเลิศ กิจกรรมการตัดต่อภาพยนตร์ ม สี่ ถึง ม หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ชนะเลิศ กิจกรรมสภานักเรียน ม สี่ ถึง ม หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ชนะเลิศ วงดนตรีพื้นเมืองโปงลาง ม หนึ่ง ถึง ม หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย
น้องพี่มาร่วมรำวง มาเถิดน้องพี่มาร่วมรำวง เสียงเพลงรำวงเริงกอง พี่น้องชาวนาเชือกเบิกบาน วันนี้มีดนตรีขับขานสนุกสนานสำราญหรือไทย ส่งใจส่งจิตถึงกัน ร่วมฝันร่วมแรงร่วมกายร่วมมือ